สวัสดีค่ะ กำลังทำเล็บสวยค่ะ สวัสดีค่ะ Hello อ๋อ ขอบคุณค่ะ Thank you baby. สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะเฮ็ดเล็บอยู่ค่ะเราก็เลยสั่งอ่า professional จากประเทศฝรั่งเศสมาเฮ็ดให้เราอยู่เรือนค่ะ ขออนุญาตหัวนมโผล่นะจ๊ะ อายอยู่แต่อดเอาจ้ะ อดเอาบ่อดเอาก็บ่ได้ผัว ผู้ชายมักจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ เขามักเห็นเราโชว์นมวับๆแวมๆเห็นหัวนมเราเขามัก เล็บอยู่จ้ะ สั่งตรงมาจากพู้นล่ะ ฝรั่งเศสนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของการว่าฝรั่งเบื่อผู้หญิงแบบไหน ถ้ายังทำตัวต่อไปเนี้ย คุณไม่ได้ผัวฝรั่งหรอกค่ะ ถึงแม้ได้ก็ได้แบบว่า เขาเอาคุณไปขัด ขัดห้องน้ำ เอาไปแบบโขกสับ แล้วก็ให้เงินเดือน เดือนละห้าพันบาท เดือนละหมื่นบาท อันนี้ไม่ได้ว่าใคร แต่หมายถึงว่าเราจะทำยังไงให้ฝรั่ง treat เราดีๆ เอาเราไปเป็นเมียก็เมียขึ้นหิ้ง จะสวยไม่สวยก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดให้เขาเคารพเรา respect เรา บ่แม่นเอาเราไปโขกไปสับ ไปใส่ผู้ใส่เหลีย อ่ะ กูบ่แม่นคนใช้มึงเด้อ คนใช้มึงมึงก็จ้างมาติล่ะ อันนี้มึงก็ตีกูพร้อม ใช้งานกูพร้อม เฮ็ดจั่งซี้หวา เฮ็ดกับกูจั่งซี้หวา การที่ผู้ชายเบื่อผู้หญิง ฝรั่งนี่เบื่อผู้หญิง What you don't like in ladies? What you don't like? What kind of lady you don't like? Take a seat and relax. What kind you think? Talk too much?
Yes.
Too much beautiful? Too much busy with herself?
Ah,
Yeah. What you don't like? Childish? Childish lady? What else you don't like?
what is childish lady?
Lady, what you don't like? Childish lady acting like nonsense, blah blah blah. What else?
Ah, yes.
What else?
Blah blah blah.
What else you don't like?
Blah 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 blah.
You like lady can cook or doesn't matter?
Ah, yes, it's good. Or normally Thai lady cook.
Can cook อะ ก็อยู่นะคะ เอ่อ ขอเดี๋ยวคุยก่อนนะคะ เอาสาระก่อน สำหรับคนที่แชทแล้วก็เดทฝรั่ง แต่ว่าไม่เคยสมหวังนะคะ ไปจะบอกว่า เดี๋ยววันนี้เราพูดแค่หัวข้อว่าฝรั่งเขาเบื่อผู้หญิงแบบไหนนะคะ เราจะฟังกันแค่นี้ก่อนนะ ขอดูหน้าฝรั่งหน่อยค่ะ อยากเห็น เอ้า สิอยากเห็นเลาเฮ็ดหยัง เพื่อนกันเขาเป็นนักธุรกิจในกรุงเทพ เขามาจากเมืองคานแล้วก็ปารีส เพื่อนกันนะคะยังไม่ได้เคยซี้กันแต่เขาโสดเขาก็อยากได้แฟนแต่ตอนนี้เราก็บอกว่าเออโควิดเดี๋ยวเราจะดูแฟนคลับเราให้นะว่าใครน่ารักเดี๋ยวก็จะให้ไปเจอเขาก็แล้วแต่เขานะ เรื่องของเขากับคุณนะคะ แม่คือเว้าค่อยแท้เอาบ่เบาไปบ่ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่า ฝรั่งเนี่ยเขาจะเบื่อผู้หญิงประมาณว่า ผู้หญิงที่ส่องกระจกเบิดมื้อที่บ่มีความมั่นใจในความสวยของตัวเองค่ะเวลาเราไปนั่งกับผู้ชายลองไปส่องกระจกทั้งวันแล้วก็ทาแป้งทั้งวันเนี่ยมันเป็นการแบบ ไม่มีความมั่นใจ มันจะน่าเบื่อได้ ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงฝรั่งจะเบื่อผู้หญิงที่ว่า เล่นแต่โทรศัพท์ คือเคยเห็นฟิลิปปินส์บ่คนฟิลิปปินส์ที่แบบว่าเขาแบบ เป็นผู้หญิงอวบๆบ่ได้ผู้หญิงจ่อยหยังเลยเดะมีพุงมีขี้โพมห่าลางเทื่อนมก็บ่ใหญ่เดะ เขาทำความมั่นใจผู้ชายมักมักผู้ชายอยู่เมืองนอกอะ เขามักเพราะว่าพวกเนี่ยเขามั่นใจแล้วเขาก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะอะอันนี้คือจะเข้าวิน จะเข้าวินได้ตลอดเลยนะผู้หญิงแบบเนี้ย เพราะมันน่ารักมันมีสาระแล้วมันไม่ใช่แบบเสียเวลาจะต้องมานั่งทำสวยทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การสแกนผู้ชายผู้ชายบางคนเปย์เครื่องดื่มเราเวลาให้เอ่อเครื่องดื่มเราเปย์เครื่องดื่มเรา เปย์ผู้คนโน้นคนนี้ หน้าใหญ่กับเพื่อนๆ เอาจริงๆแล้วอ่ะจะมาให้บ้านให้ช่องให้คอนโดเงี้ยมันไม่ค่อยมี เพราะว่า เขาไม่ได้จริงใจกับเราขนาดนั้นแต่ว่า คนที่มีงบน้อยก็ไม่เป็นไรถ้าเขาเป็นคนดีนะแต่คนส่วนใหญ่คือทำตัวเลวฉันก็เลยต้องเอาบ้านมาให้มันเป็นได้เป็นหลังแล้วก็เอาคอนโดมาอย่างเงี้ยที่เวลาฉันขอเงินเขาหลายสิบล้านอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่น่ารักอะ เขาเป็นคนที่แบบ เราอยู่กับเขาไม่ได้แน่นอน นะเราถึงเอาเงินมาไว้เยอะๆหลายๆล้านแต่ถ้าคนดีเข้าวัดฟังธรรมอย่างเงี้ย ก็จะไม่ไม่ขอตังค์เขา
Same, same.
Same? No, can't. Have to be red. Sexy? You think I'm sexy? Me? Not you. Me?
Yeah, yes, you are sexy.
Thank you. Thank you.
Not now.
ขอบคุณค่ะ baby thank you ค่ะ ฝรั่งจะชอบผู้หญิงที่ อ่าจริงๆฝรั่งเนี่ย ชอบผู้หญิงง่ายๆนะ You like easy lady นะ relax
Yes,
แบบ
it's better, yes.
เราบอกว่าอ่า แบบ relax แบบ ง่ายๆอะไรก็ได้ ไม่ต้องเรื่องเยอะ บางทีก็อาจจะสวยบ้าง เป็นบางครั้ง สวยบ้างแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องมาเน้นสวยอะไรทั้งวันแล้วก็ชอบคนที่เอ่อสื่อสารได้หน่อยนึงก็ยังดีอะนะงูปลาปลาก็ได้ทำอาหารก็ได้นิดๆหน่อยๆไม่ใช่ทำอาหารทุกวันทั้งวันนะคือก็ไม่ได้สแต็กเยอะขนาดนั้นนี่หรอกแม่งเก่งอย่างเดียวเก่งทำอาหารคางก็ไม่เป็นคือก็ให้มันครบรสอะทุกอย่างทุกสิ่งอะขึ้นเตียงก็ได้ทำอาหารก็ได้ทำยังไงให้ฝอไม่หาย อ๋อ การที่ฝอหายมีหลายปัจจัยนะคะ ตามที่ไปได้ได้แชทมา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่เขาหายไปนั่นก็คือว่าหนึ่งด้านอารมณ์เขา เขาอาจจะอยู่ในอยู่ช่วงที่ทำงานเอ่อแล้วก็มีปัญหาภาระนู่นนั่นนี่ หรือสองเขาอาจจะมีคนคุยเยอะเหมือนกันนะ ไอ้สองตัวนี้แก้ได้ไม่ยากก็คือว่า เวลาไปคุยกับผู้ชายนะคะ แทนที่เราจะพูดคำว่า hello good morning แบบทักทายไป hello how are you what are you doing อ่าเป็นเป็นคำอะไรที่มันบางทีมันน่าเบื่อนะคะ ไปก็จะอัดเป็นคลิปวิดีโอไปแทน แล้วก็ไปทักทายด้วยรูปภาพ อย่างเช่นว่าเซลฟี่ไปแล้วก็บอก good morning แล้วก็แบบฉันกินข้าวอยู่นะ I'm having breakfast I'm going to work I'm going to shopping and blah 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 instead of just saying how are you hello man what are you doing it's boring like that you know Pascal in my opinion if I have to chat with a guy because there are many many people online and many people chatting like for example everybody on Tinder right so I think it's normal that guys change their mind to pay attention to another girl more than me so instead of saying hello or how are you what are you going to do today what's the plan and where are you going and what time you back from work and blah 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 I don't say that I send photos send photos and say oh I'm having a good lunch I'm going to drive to the beach and this and that instead you know with the photos or with the video clips like five seconds ten seconds I think it's better you know and to, you dress up and look good you know so instead of a cold message the letters can be cold right it's boring how many times I can talk to you hello good morning it's boring
Yeah.
yeah
Yeah, it's true.
yeah especially when they live like in Europe and ladies here in Thailand chatting so what's the point it's long way in COVID they can't come here so how you keep warm in the relationship I think video call photos and like that you know so they, they don't understand ladies they say oh I chat with guy for a few days and he's gone it's obvious it's easy to understand I think there are many things to do many jobs or ladies <laughs> you know And if you are disappointed in a man, you don't force him. I don't force a guy. If you reply my message late, one, two days, three, or even a week, okay, I try to send him some stickers. But if he didn't reply or any response back, I don't push him. But many ladies pushing. Why don't you answer my message? And blah blah blah.
It's not good.
Mm. I'm telling them also, you know. เขาอย่าไปเขาอย่าไป push เขา อย่าไปบังคับเขา ทำไมคุณไม่ตอบข้อความฉัน ทำไมคุณไม่อันนู้นอันนี้ ไม่ เราอย่าไปบังคับกัน เราอย่าไปบังคับกัน มันไม่ดีนะคะ เขาไม่ตอบก็คือเขาอาจจะ pay attention กับแชทกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ เขายิ่งจะเบื่อเรา และในที่สุดเขาก็จะบล็อกเรานะคะ ไปถือตรงที่ว่าส่งรูปไปเยอะๆ อาจจะวันละ สองสาม รูป อืม สองสาม รูปส่งไป แล้วก็ทักทายเขาไป ถ้าเขาไม่ตอบเป็นอาทิตย์ มันก็ต้องหยุดอ่ะ มันก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ไปสอนภาษาอังกฤษไอ้ประยุทธ์หน่อยแม่ ไม่หรอกปล่อยเขาโง่ดักดานอยู่อย่างนั้นแหละ ฉันจะไปสอนเขาหาพระแสงทำไมล่ะ เขาละฟังคนที่ไหนหัวรั้นจะตาย พี่ประยุทธ์หัวรั้นจะตาย วิธีที่จะให้ฝรั่งนะ แชทกับเฮาได้โดนๆน่ะ นั่นก็คือว่าการที่เฮาส่งรูปกิจกรรมต่างๆ บ่ว่าเฮาสิเป็นการปลูกผัก เฮาปลูกผักอยู่ หรือว่าการทำเกษตร ทำงานของเฮาเล็กๆน้อยๆน่ะ เฮาส่งรูปไปให้เขานะคะ เขาก็สิชอบพอเฮา บ่แม่นว่าการที่เฮาเนี่ยสิไปบังคับเขาให้ตอบข้อความเฮานะ อันนั้นน่ะไปสิบ่เฮ็ด ไปสิถือคติที่ว่ามันน่าเบื่อ แล้วเขาก็สิทิ้งเราในที่สุดนะ ถ้าเกิดเราทำตัวน่าเบื่อน่ะ ทำไมเราจะต้องปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ เราเป็นคนในแบบของเราไม่ได้หรอ แล้วคนที่เขารักเราจริงๆในแบบของเรามันก็จะมีอยู่ อ่า หลายคนก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็น เป็นข้อแก้ตัวในการปรับปรุงตัวเอง ไปจะไม่ทำ ไปจะถือคติที่ว่าปรับปรุงตัวเองได้คือปรับปรุง เปลี่ยนแปลงได้คือเปลี่ยนแปลง ทำตัวเองให้สวยขึ้น ทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ไปก็จะเป็นคนที่แบบว่าสิบ่ไปนั่งแบบรอให้คนเข้าหานะคะ ถ้าเรามักผู้ชายเราเข้าไปหาผู้ชายนะ ไปจะมองเบิ่งไปเห็นผู้ใดเนี่ยที่สิไคแหน่นี่ไปสิย่างเข้าไปหาเพิ่นเลยนะคะ ไปสิบ่รอให้เขาเจ้าเนี่ยมาทักทายเรา ให้เราหยิ่งอะ เราบ่แม่นนางฟ้านางสวรรค์ขนาดนั้นที่จะต้องแบบว่า เออ เขามาคุยกับเรา เขามาหาเราเองจั่งซี้ บ่ต้องนะคะ เราจู่โจมเขาเลย อิหยังที่พอหยวนหยวนได้นะคะบ่ต้องถืออีโกมาก ให้อภัยเขาให้ได้ ลดทิฐิลงลดได้ก็คือลดนะคะ เราอย่าไปแบบ กูนี่ล่ะสวยที่สุดแล้ว กูนี่ล่ะ มึงต้องแล่นนำก้นกู บ่แม่นกูแล่นนำก้นมึงไปสิบ่มีนะคะ เห็นไปเป็นแบบนี้นะ ให้ทำอะไรอยู่หลายคนเพิ่งเข้ามาอยู่กับผู้ชาย ทำเล็บอยู่ อะค่ะ อ่ะ give me ขอบคุณค่ะ ดีดอกไม้ให้เฮา Take me photo อืม ฟังไม่ไหวแล้วนะคะแม่ Finally he gone ค่ะ ถ้าไม่เชื่อแม่ใช่ค่ะ he gone แน่ ขอบคุณค่ะ darling send me photos okay to my line ขอบคุณค่ะ Can you one photo sweetheart from there one photo ถ้าบ่เชื่อแม่น่ะก็บ่เป็นหยังก็คือว่ามันสไตล์ไผสไตล์มันเนาะ ห่าลางคนก็มีนมก็โชว์นมไกลๆหน่อย far away and see her also from there เห็นหัวนมใช่ไหม See my nipple ได้วิชาจากแม่เยอะมากขอบคุณค่ะลูก ขอให้มันมานะคะ เอาไปไตร่ตรองให้ดี แล้วก็เอาไปใส่ให้ดี บางครั้งมันจะพูดติดตลกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็พูดจากเรื่องจริงทั้งหมด เพราะว่าประสบการณ์ไปนะคะ แชทกับผู้ชายมาเป็นประมาณ ห้าพัน คนเป็นหมื่นคนเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่พูดเล่นนะ พูดจากใจจริงเลยนะคะ แชทประมาณ ห้าพัน คนแล้ว เกินนู่นแหละค่ะ วิธีการ เอ่อ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือว่าไปนี่สิใส่ใจเรื่องการ เอ่อ วางมารยาท วางตัวให้ดีมากๆ อย่างเช่นว่าเราไปเดตนะคะ สิ่งที่เขาเบื่อหลายก็คือผู้หญิงที่ว่า สั่งของมาสแต็กเต็มโต๊ะ บ่มีความเกรงใจเจ้าภาพเขาเลย Some lady you know when they have no some lady when they go on the date lunch for example they order food like many dishes they order I think it's nonsense เขาสั่งของหลาย ผู้ชายสั่ง มันบ่แม่นเกี่ยวกับว่าเรื่องเงินเรื่องทองดอกสแต็กนะ แต่สั่งมาแล้วบ่สแต็ก เขาสั่ง สั่งมาแล้วบ่กิน สั่งไวน์มาบ่สแต็ก เขาสั่งหลาย ไปสแต็กของน่ะอย่าไปให้เจ้ามือเขาเจ๊ง สวดโลดหลาย บ่แม่นว่าเข้าข้างฝรั่ง แต่ว่ามันบ่น่ารักที่สิไปเฮ็ดตัวแบบนั้น สิบอกไว้ก่อนนะ แม่มึงน่ะ คือแม่เล้าใหม่แท้สู ปานกะหรี่เก่าแม่เล้าใหม่ว่ะ I'm look like กะหรี่ กะหรี่
What is Gary?
กะหรี่ hooker I'm look like กะหรี่
No.
No เขาว่า no เห็นบ่ คนมัน มันเห็นเราดีเรางามน่ะเฮ็ดจั่งใดมันก็ว่าเราดี นึกไม่ออกเลยแม่ถ้ามีแฟนฝรั่งจริงๆจะทำยังไงชันทิสา มีแฟนฝรั่งจริงๆก็ทำเหมือนทั่วไปนี่แหละ เวลาเขาหิวข้าวก็ทำอาหารให้เขากิน เวลาเขาอยากเซิงก็ถอดเสื้อผ้าออก ก็แค่นั้นเอง จะทำอะไรเกินนี้ล่ะ แม่คนคุยเราไปนอนกับคนอื่นผิดไหม ปิยวัฒน์ ไม่ผิดหรอก จะไปผิดได้ไง มันเป็นความพอใจส่วนบุคคล มันไม่ผิดหรอก เขาจะไปนอนกับใครก็ได้ เขาแค่คุยกับเธอ เขาไม่ใช่ผัวเมียเธอ เธอมโนเหรอ ผัวทิพย์เธอเหรอ ผัวทิพย์นี่ไม่นับนะอีดอก อย่าไปหาหึงผัวทิพย์เมียทิพย์นะ กูบอกไว้ก่อน อย่าไปหาหึงเขา เขาไปนอนกับใครก็ได้ มันสิทธิ์ของหำเขา เธอไปมีสิทธิ์อะไร ตะวันตกดินแล้ว เบิ่งดูล่ะ เบิ่งตะวันตกดินได้เปียง วิวงามเด้อ มันสงบสุข ฝรั่งอยู่กรุงเทพหลายหลาย ถ้าสิเอามันบ่ได้ยากจักเม็ดเดะ ฝรั่ง ถ้าสิเอาฝรั่งมันบ่ยากจักเม็ด คนที่มานั่งเฝ้าเปย์จักบาทคะแม่ บ่จ้า เป็นหมู่กันจ้า เป็นเพื่อนกันค่ะ เพื่อน อันนี้เพื่อนกันนะ ไม่ใช่ผัวนะคะ เพื่อนกัน อืม Darling say hello Hello Don't come to the camera, stay there. Just talk that you are single. Present yourself. You are single. Tell them you are single.
Yes, I'm single.
จะพูดหยอกพูดล้อกันไป แต่ว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นนักธุรกิจ ถ้าสนใจกะเข้าแถวไว้มา มาดูๆเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งข่อยไลฟ์แต่ว่ามื้อนี้เลามานั่งนำข่อย เลาเลยบ่ทัก ถ้าเลาเบิ่งข่อยไลฟ์นั่น เดี๋ยวข่อยสิส่งผู้สาวให้ พวกเจ้าไลก์ไว้หลายหลาย ให้ข่อยได้เห็นหน้าดีดีเปียงผู้แชร์ แชร์เข้าไปเปียง ผู้ใดแชร์เลาก็สิได้เห็น ก็สิได้เชียร์ให้ง่ายง่าย บ่แม่นสิมาอยู่ซื่อแม่ขอผัวแหน่ บ่มีให้ดอกเด้อ คนบ่รู้จักกัน คนรักกันเขาแชร์ให้กัน กดเลิฟกดไลก์กัน โอเคนะคะ เดี๋ยวคนไหนที่อยาก เอ่อ แล้วก็สีผึ้งมหาเสน่ห์มื้อนี้ก็ให้วิทยาทานหลายเติบแล้วก็เก็บเอากันแล้วกันนะคะ ส่งให้ไอด้วย send me take one photo I like that no I like yeah there see this also เซ็นเมีย โอเคนะคะ เสียงเบาค่ะ แกก็เร่งเสียงขึ้นเด้ล่ะ เกือบสี่เสร็จแล้ว โอเคนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ